โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็มาดูในส่วนของ เมนูกันนะครับอ่ะเนื่องจากว่าเว็บใหม่เรานะยังไม่มีเมนูเลยนะครับแล้วเขาจะคลิกลิงก์ไปที่ไหนได้บ้างนะครับนอกจากกดมาที่หน้า home อย่างเดียวเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาสร้างเมนูกันนะครับสำหรับวิธีการสร้างเมนูของตัว WordPress เองนะครับก็ง่ายมากนะครับเราสามารถเอาเมาส์ไปวางบนนี้นะครับแล้วก็เลือกที่เมนูตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปที่ตัว dashboard นะครับแล้วก็เลือก Appearance นะครับแล้วก็เลือกที่เมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ หลังจากเราเข้ามาที่หน้าเมนูแล้วนะครับเราก็ทำการสร้างมาสักหนึ่งอันนะครับเป็น main ก็ได้นะครับ main วิพิมพ์ผิด main อ่ะผมทำเป็นแบบนี้เนาะ main menu นะครับแล้วก็ create menu นะครับ จากนั้นนะครับก็เราเลือกเป็น view all นะครับแล้วก็ select all นะครับแล้วก็ add to menu นะครับจะสังเกตว่านะครับ มีเพจ2อันนะครับแปลกดี เห็นไหมครับ ให้เราเลือกอันใดอันหนึงนะครับแล้วเราก็ลบทิ้งไปนะครับ เลือกอันนี้แล้วก็ลบทิ้งนะครับ remove นะครับก็จะได้ home about แล้วก็ contact นะครับซึ่งเป็น มาตรฐานอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ display location เราก็เลือกที่เป็น main menu นะครับลองกด save change ดูนะครับ โอเค จากนั้นนะครับจะสังเกตว่านะครับผมจะเปิดแท็บข้างๆขึ้นมาตลอดเพราะว่าใช้ในการ preview นะครับแล้วมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายด้วยนะครับวิธีการนะครับก็เอาเมาส์ไปวางนะครับแล้วก็ visit site นะครับก็คลิกขวานะครับ open link in new tab นะครับแบบนี้ ก็จะขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับ home about contact เห็นไหมครับเนี่ยได้แล้ว ก็จะคล้ายๆกับหน้านี้แล้วนะครับแต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยเรามีการติดตั้งในส่วนของ woocommerce เข้าไปนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะมีขึ้นมาให้อีกประมาณ4หน้านะครับเดี๋ยวเราเริ่มทำการ ติดตั้ง กันนะครับในคลิปถัดไปแต่ว่าอันนี้เรามาดูเมนูในส่วนต่างๆกันก่อนดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเมนูอยู่หลายที่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีเมนูอยู่ที่ไหนบ้างวิธีจะรู้ว่ามีเมนูอยู่ที่ไหนบ้างนะครับก็ไปที่เมนู location นะmanage location นะครับ ตรงนี้นะครับจะมี main menu main menu mobile นะครับ mobile นี่ก็น่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับนี่อันนี้นะครับ แล้วก็ footer menu นะครับ top bar menu นะครับ my account menu นะครับ my account menu เดี๋ยวเราลองสร้างแล้วก็ลองใส่ดูเลยไหมครับจะได้เคลียร์เนาะว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองดูเนาะไปที่ edit menu นะครับก็ ตรงนี้กด save ไปก่อนนะครับเพราะว่าผมทำการเปลี่ยนตรง mobile เนาะ ไปที่ edit menu นะครับ แล้วก็ create new menu นะครับ มีอะไรบ้างนะเมื่อกี้ลืมไปแล้ว Control คลิกนะครับเขาก็จะเปิดในแท็บใหม่ขึ้นมาเนาะ ก็จะมี footer top bar แล้วก็ my account นะครับเดี๋ยวลองสร้างเป็น my account ดูนะครับ Create เมนูนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมลองใส่แค่ about อันเดียวนะครับ แล้วก็ add to menu นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็น my account menu นะครับ กด save menu นะครับ แล้วเราไปดูที่หน้าหลักของเราเนาะ เขาน่าจะเปลี่ยนตรงนี้นะ เปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยน แล้วอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย My account menu อ๋อ เปลี่ยนนะครับ แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมาอันเดียวนะ เนี่ย ถ้าอยากได้เยอะๆล่ะ ใส่มันทุกอันเลยนะครับ แต่ว่ากำหนดลำดับเขาแตกต่างกันเนาะ แล้วเราก็เลือกเป็น My Account แล้วกด Save นะครับ เรามาดูกันว่ามันใช่ไหมนะครับ ตรงนี้ นี่มาแล้วนะครับ อ๋อในกรณีนะครับที่ต้องการทำเป็น sub menu นะครับ ก็คือเลื่อนมาแบบนี้นะครับ เขาก็จะไปอยู่ในใต้ about นะครับ ลองกด save ดูนะครับ ลอง refresh ดู ตึง นี่ เห็นไหมครับ มาแล้ว อันนี้เป็นเมนูย่อยนะครับของตัวนี้ แต่ว่ามันก็ดูแปลกๆนะครับ ถ้ามันมีอันนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ลองดูในส่วนของ top bar นะครับ ผมจะเปลี่ยนมั่งนะ ตรงนี้นะครับไม่ใช้นะครับ เปลี่ยนเป็น top bar menu นะครับ แล้วก็ save ตรงนี้นะครับน่าจะเปลี่ยนไปนะ อ๋อ เปลี่ยนจริงด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีขึ้นมาแค่ 3 อัน ตรงนี้น่าจะมีความพิเศษอยู่นะครับ พวก order download อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการแก้ตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือด้านบนนะครับ แต่ว่าเว็บที่ผมทำผมไม่ได้ใช้ตรงนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะก็สามารถทำได้นะ ว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะครับ โอเค อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราลบทิ้งดีกว่านะครับ ไม่เป็นไรไม่ได้ assign ไปที่ไหนนะครับ ก็ มันไม่โชว์อยู่แล้วก็เซฟไปนะครับ โอเค ถือว่าเคยมีอยู่อันนึงนะครับ แล้วเราจะดู ได้นะครับ ก็คือไปคลิกตรงนี้นะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่เอาก็กดลบตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเมนู แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การติดตั้งตัว woocommerce นะครับ เพื่อที่จะทำการเพิ่มนะครับ ให้เมนูเขาเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ